ผู้ชายกับผู้หญิงก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ อย่างถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย ก็ดีตรงที่เปิดขวดได้เองแบบไม่ต้องเรียกให้คนอื่นมาช่วย แต่ถ้าจะคบกับใครก็ต้องมาตอบคำถามอย่างทำอาชีพอะไร ทำไมขับรถไม่เป็น ทำไมทอดไข่ดาวสองข้างสุกไม่เท่ากัน หรือทำไมโตเป็นผู้ใหญ่แล้วยังจะทำคลิปไร้สาระลง YouTube อยู่อีก ทำไปก็ขาดทุนไป นี่ไม่หัดคิดถึงอนาคตบ้างเลยเหรอ เลิกเอาเวลาไปเสียเปล่าแล้วหาการหางานทำเหมือนคนอื่นเขาได้แล้ว เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ก็ถูกของเขานะ ส่วนผู้หญิงก็ดีตรงที่แค่เซลฟี่รูปแคะขี้มูกลงอินสตาแกรมก็มีคนทักมา 5 คนแล้ว ข้อเสียก็คือใน 5 คนนี้มีโรคจิตส่งรูปองคชาตมาอย่างน้อย 3 คนแล้วครับ ส่วนอีก 2 คนก็ตีเมีย แต่มาถึงคำถามสำคัญของเราวันนี้ครับ ว่าเราจะเหยียดเพศไหนดี หมายถึงทำความเข้าใจแต่ละเพศได้ยังไงดี อย่างสเปคที่ชอบก็จะแตกต่างกันครับ เพราะผู้ชายเวลาชอบใครก็จะดูจากนิสัยใจคอ ความจริงใจ ความซื่อสัตย์ และความสามารถ ล้อเล่นครับ ดูแค่หน้าตาเท่านั้นแหละไอ้พวกลิงเนี่ย แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ บางคนก็ดูที่หน้าอกด้วย แต่ไม่ว่าผู้ชายจะอายุเท่าไหร่จะไม่คบกับผู้หญิงที่อายุเกิน 30 เด็ดขาดครับ เพราะผู้ชายชอบกินเด็ก หมายถึงชอบคนตัวเล็ก ใครเป็นผู้หญิงอายุเกิน 30 เสียใจด้วยนะครับ โสดตลอดชีวิตครับ ส่วนผู้หญิงต่างจากผู้ชายที่ดูแค่ที่รูปลักษณ์ภายนอก ผู้หญิงจะดูสิ่งที่อยู่ข้างในครับ ข้างในกระเป๋าตังค์นะครับ ถ้าไม่มีบัตร black card เชิญเดินกลับบ้านไปทางขวามือเลยนะครับ แล้วจะดูที่นิสัยมากกว่า เช่น นิสัยหน้าตาดี นิสัยรวย นิสัยเป็นไอดอลเคป๊อปที่ขับแลมโบกินี่ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆ แล้วซื้อเพชร 20 กะรัตมาเป็นของฝาก เผื่อใครเข้าใจผิด ผู้หญิงไม่ได้ชอบผู้ชายรวยนะครับ แต่ชอบผู้ชายที่นิสัยดี และรวยด้วยต่างหาก ถ้าสงสัยว่าต้องรวยแค่ไหน ก็ต้องรวยพอให้เพื่อนๆของเธออิจฉานะครับ แล้วก็ต้องรวยพอให้กลบความอัปลักษณ์ของหน้าตาคุณได้ด้วย จริงๆ ผู้หญิงก็แค่อยากได้คนที่คอยดูแลเขาได้ อบอุ่น หุ่นดี มีความสามารถ รวย มีความรับผิดชอบ ชอบทำอาหาร รวย หน้าเหมือนดารา รวย แล้วก็รวย มาคอยบอกเขาว่าเขาสวยที่สุดในโลกก่อนนอนทุกวัน แค่นี้เองครับ ไม่ใช่คนหน้าตาไม่ดี ไม่มีงานทำ แล้วก็ไม่มีเป้าหมายในอนาคต เหมือนพวกคุณน่ะ ส่วนคุณสมบัติที่ผู้ชายอยากได้ก็คือเป็นผู้หญิง หรือถ้าน่ารักมากพอเนี่ยเป็นผู้ชายก็ได้ครับ ผู้ชายจริงๆไม่ได้คาดหวังอะไรมากหรอกครับ ตัวอย่างก็คือเรื่องจากเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของผม คือวันก่อนผมไปซื้อหมายถึงเพื่อนของผมไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ถั่วไม่งอกไม่น้ำไม่ผักไม่ช้อนไม่ลวกไม่ใส่ชามไม่ใส่ถุงเนี่ยแม่ค้าก็บอกผมว่าสุดหล่อจ๊ะมึงจะเอาแต่เส้นดิบเหรอ ผมก็คิดขึ้นมาได้เลยครับ ว่าเธอต้องชอบผมแน่ๆ แล้วเราจะชวนใครมาร่วมงานแต่งแบบไทยโบราณในอุทยานกลางป่าดิบเขาใกล้บ้านของเราดี แล้วผมจะตั้งชื่อลูก4คนของเราว่าอะไรดี คนแรกชื่อไอแดงนะครับ ผมคิดเอาไว้แล้ว ใครยังไม่กด Subscribe รีบกดเลยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดงานแต่งผม ล้อเล่นครับผมไม่ได้ใจง่ายขนาดนั้นหรอกแต่ถ้ามีแถมไข่ไก่ให้อีก2ฟองก็อีกเรื่องแต่ทีนี้เราจะดูได้ยังไงว่าเขาชอบคุณหรือเปล่าง่ายๆเลยครับผู้หญิงที่ชอบคุณจะยิ้มเวลาอยู่กับคุณแล้วชวนคุณไปเที่ยวแต่ผู้หญิงที่เห็นคุณเป็นแค่เพื่อนจะยิ้มเวลาอยู่กับคุณแล้วชวนคุณไปเที่ยวเห็นความแตกต่างไหมครับกว่าจะรู้จริงๆว่าเธอคิดยังไงก็3ปีต่อมาตอนที่เธอเบื่อคุณแล้วไปมีแฟนใหม่แล้วนะครับส่วนถ้าจะดูว่าผู้ชายชอบคุณไหมก็ดูได้จากตรงนี้หมายถึงดูได้จากว่าเขาแกล้งทำเป็นสนใจเรื่องที่คุณสนใจหรือเปล่าหรือบางคนก็ทำตัวน่ารังเกียจแทนส่วนใหญ่ก็ทำทั้งคู่นะครับสิ่งที่ให้ความสำคัญก็จะแตกต่างกันครับอย่างผู้หญิงจะให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างการตีความข้อความที่คนอื่นส่งมาให้การบังคับให้แฟนจำวันเกิดตัวเองและที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยการดูแลคนที่เรารักไลฟ์บนอินสตาแกรมแต่สำหรับผู้ชายเรื่องผิวเผินพวกนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกครับแต่จะให้ความสำคัญกับการมีแฟนที่มีไลฟ์บนอินสตาแกรมแทนยิ่งมีหลายคนยิ่งดีนะครับอาทิตย์หนึ่งมี7วันก็มีสัก7คนวันละคนนะครับวนๆกันไปจะได้ไม่น่าเบื่ออวัยวะที่ใช้ในการคิดก็จะแตกต่างกันครับเพราะถ้าเรามองสมองของผู้หญิงเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะประกอบไปด้วยสมองส่วนอุปกรณ์ตกแต่งหน้า 30% สมองส่วนจู่ๆก็อยากจะทำตัวงี่เง่าขึ้นมา 25% และที่สำคัญที่สุดสมองส่วนการซุบซิบนินทาคนอื่น 45% ส่วนตรงนี้เป็นต่อมเรื่องที่คุณทำผิดไปเมื่อ5ปีก่อนดูเหมือนจะเล็กนะครับแต่ตอนที่ทะเลาะกันเช่นแฟนคุณฝันว่าคุณแอบไปมีคนอื่นต่อมนี้จะสามารถขยายพื้นที่ได้ถึง 500% เลยครับต้องระวังไว้ให้ดีส่วนผู้ชายอวัยวะที่ใช้ตัดสินใจจะอยู่ตรงนี้เลยครับสมององคชาตบางคนอาจจะคิดว่าผู้ชายใช้สมองคิดแต่เสียใจด้วยนะครับผู้ชายไม่มีอวัยวะส่วนนี้ครับแต่ถึงจะไม่มีสมองจริงๆผู้ชายก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นหรอกครับอย่างวันก่อนผมก็ ลืมไปแล้วพอคบกันแล้วผู้หญิงจะเริ่มวางแผนความสัมพันธ์ในอนาคตมากขึ้นส่วนผู้ชายก็จะคิดว่ากูเอารีโมททีวีวางไว้ตรงไหนวะ แล้วอีกสักพักแฟนคุณก็อาจจะมีอาการงี่เง่าเอาแต่ใจไม่เคารพความเป็นส่วนตัวน้ำหนักขึ้น เราเรียกอาการแบบนี้ว่าผู้หญิงครับส่วนผู้ชายก็จะทำตัวห่างเหินจำวันครบรอบไม่ได้แอบเหล่ผู้หญิงคนอื่นและไปมีเมียน้อยอย่างวันก่อนผมเห็นพ่อผมไปที่ แต่คุณต้องเข้าใจนะครับว่าผู้ชายก็ต้องการเวลาไปหาเลี้ยงครอบครัวบ้าง ครอบครัวของเมียน้อยนะครับถ้ามีการหึงหวงแล้วเป็นผู้ชายเขาจะหลอกตัวเองว่าใช้เหตุผลแล้วพูดว่าใครหึงไม่ได้หึงซะหน่อยเปล่านะเราชิลอยู่แล้วไม่เห็นจะหึงเลยทำไมจะต้องหึงด้วยคิดไปเองเปล่าส่วนผู้หญิงก็จะเหมือนคลื่นสึนามิปี 2518 นะครับตอนแรกๆก็นิ่งๆเหมือนจะไม่มีอะไรจะยิ้มแห้งๆแล้วไปแอบส่องอินสตาแกรมของคนที่คุณคุยด้วยแล้ว2วันต่อมาก็จะรู้ชื่อที่อยู่เลขที่บัตรประชาชนรหัสตู้เซฟและความสัมพันธ์ย้อนหลัง5ปีของคนคนนั้นแล้วครับทีนี้แหละครับอารมณ์ของเธอนั้นจะเหวี่ยงยิ่งกว่าคลื่นสึนามิที่ญี่ปุ่นในปีพ.ศ. 2518 ภัยพิบัติกำลังจะมาเยือนแล้วครับแต่คุณยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำและอานุภาพการทำลายล้างนั้น มหาศาล โดยธรรมชาติของผู้ชายเป็นสิ่งมีชีวิตที่โง่หมายถึงเรียบง่ายนะครับแต่ก็โง่ด้วยนั่นแหละอย่างเวลาเดินทางผู้หญิงก็จะเตรียมของไป8กระเป๋าเหมือนย้ายบ้านแล้วหาผ้าห่มผืนโปรดที่จะเอาไปไม่เจอทั้งๆที่ผ้าห่มอีก400ผืนที่บ้านก็หน้าตาเหมือนกันเป๊ะแต่ไม่ได้ครับอันอื่นมันไม่มีลายดอกไม้ส่วนผู้ชายก็จะลืมเอาแปรงสีฟันไปแล้วหยิบเสื้อกล้ามตัวเดิมที่ใส่มาเป็น10ปีไปด้วยไม่ได้หยิบใส่กระเป๋านะครับหยิบเอามาใส่ตัวนี่แหละแล้วเดินไปสนามบินเลยส่วนกางเกงไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวค่อยไปหาซื้อแถวนั้นเอาหรือถ้าเป็นสกินแคร์ผู้หญิงก็จะมี15ขั้นตอน8เซรั่มกับอีก3สารสกัดจากน้ำมันหอมระเหยกลิ่นผลไม้ที่คุณไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนนี่แค่เวอร์ชันเร่งรีบนะครับวันไหนไปงานสำคัญเนี่ยไม่ต้องนอนแล้วครับนั่งอยู่หน้าโต๊ะแป้งทั้งคืนนี่แหละส่วนผู้ชายก็จะถามว่าสกินแคร์คืออะไรคล้ายๆวิปครีมหรือเปล่ากินได้ไหมอย่างล่าสุดผมลองกินกลิ่นลาเวนเดอร์ดูก็อร่อยดีเหมือนกันนะแล้วเวลาล้างหน้าเสร็จก็จะใช้แบบ3 in 1 ไปเลยสบู่แชมพูซอสมะเขือเทศทั้งหมดปนๆมั่วๆอยู่ในขวดเดียวกันนั่นแหละครับเสร็จแล้วก็เอาผ้าเช็ดตัวที่ทำตกส้วมเมื่อกี้นี่แหละมาเช็ดหน้ามันก็เป็นน้ำๆเหมือนกันแหละครับหรือเวลาถ่ายรูปผู้หญิงก็จะถ่ายอย่างน้อย137รูปแล้วปรับมุมแสงสีเสียงจะจุดตะเกียงและเทียนไขถ่ายด้วยผมก็ไม่แปลกใจแล้วพร้อมแคปชั่นทะเลที่ว่ากว้าง ยังไม่อ้างว้างเท่าใจของเราส่วนผู้ชายจะถ่ายมันแค่รูปเดียวนี่แหละครับแล้วดูเบลอๆแถมเผลอๆถ่ายติดแค่ครึ่งหน้าด้วยแล้วใช้เป็นรูปประจำตัวไปยันลูกบวชเลยครับงานศพก็รูปนี้นี่แหละเพราะทั้งชีวิตถ่ายไว้อยู่รูปเดียวหรือบางคนไม่ถ่ายด้วยซ้ำแค่เอารูปกลุ่มมา zoom in แล้วใช้เป็นรูปประจำตัวไปเลยการสื่อสารทั้งคู่ก็จะแตกต่างกันครับของผู้หญิงเวลาเพื่อนเศร้าเพราะคนที่ชอบไม่ตอบข้อความเกิน2ชั่วโมงก็จะปลอบเพื่อนด้วยการจัดปาร์ตี้มานอนด้วยกันพร้อมห่มผ้าห่มแล้วกินขนมแล้วพอกอดคอกันร้องไห้เสร็จก็จะโยนหมอนใส่กันแล้วคุยเล่นกัน8ชั่วโมงก่อนจะเผลอหลับไปส่วนผู้ชายพอมีเพื่อนถูกรถชนขาหัก2ข้างและเป็นอัมพาตครึ่งบนก็จะส่งข้อความไปว่าเฮ้ยมึงเป็นไรเปล่าแล้วพอเพื่อนตอบมาว่าอ๋อไม่เป็นไร แค่เหนื่อยเฉยๆที่แปลว่ามึงรู้ไหมว่าชีวิตกูกำลังจะพังแล้วกูทำอะไรไม่ได้เลยไม่ได้สักอย่างชีวิตกูเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับสิ่งที่เรียกว่าความสุขมาตั้งแต่ประถมแล้วกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูจะมีชีวิตอยู่ต่อไปทำไมอ่ะ เฮ้ย พอรู้แบบนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำก็แค่ส่งอีโมจิรูปเยี่ยมไปในไลน์แล้วตบไหล่เพื่อนคุณ2ที เสร็จแล้วครับช่วยได้เต็มที่แค่นี้แหละจะให้ทำอะไรได้อีกหรือตอนสั่งอาหารผู้ชายก็จะสั่งเมนูเดิมที่สั่งมาแล้ว10รอบแต่ยังไม่รู้ราคาอาหารเหมือนเดิมไม่หยิบเมนูมาอ่านด้วยแล้วจริงๆจำไม่ได้ด้วยว่าสั่งอะไรไปแค่บอกร้านไปว่าเอาเหมือนเดิมส่วนผู้หญิงก็จะเปลี่ยนใจ3รอบถ่ายรูปโทรไปปรึกษาเพื่อนแล้วสุดท้ายสั่งตามโต๊ะข้างๆสั่งเสร็จปุ๊บไม่กินของตัวเองด้วยหยิบของกูไปกินแทนอีกอะไรวะเนี่ย ในการตัดสินใจผู้ชายจะหาวิธีแก้ง่ายๆตรงๆหรือส่วนใหญ่ก็จะลืมไปเลยส่วนผู้หญิงหลังจากใช้เวลาวิเคราะห์ปัญหาเป็น3เท่าของเวลาแก้ปัญหาจริงก็จะทำเอกสาร3หน้าเขียนข้อดีข้อเสียของแต่ละตัวเลือกพร้อมลงลายเซ็นชื่อของเพื่อนแต่ละคนที่โทรไปปรึกษาเสร็จแล้วก็อาจจะลงมือทำจริงครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำหรอกแล้วผู้หญิงก็จะคิดมากหน่อยครับเช่น
ทำไมวันนี้เขาดูเงียบผิดปกติ นี่เราพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า หรือว่าเขาจะเบื่อเราแล้ว ก็เป็นไปได้นะ เพราะเมื่อวานดูห่างเหินผิดปกติ อย่างตอนที่ให้ไปหยิบไอติมก็เอารสช็อกโกแลตมา ทั้งๆที่รู้ว่าเราชอบรสวานิลา อาการแบบนี้มันผิดปกติแล้วนะ หรือว่าแอบไปมีคนอื่น ใช่แน่เลย โอ้ยแย่แล้วทำไงดีเนี่ย
หรือบางครั้งก็จะสื่อสารทางอ้อมเช่น
วันพรุ่งนี้เป็นวันเกิดเราพอดีเลย ตัวเองคิดว่าสร้อยร้านนี้เข้ากับชุดสีฟ้าของเราปะ ดูสวยเนาะ สร้อยอะ ดูสวยเนาะ ถ้ามีคนซื้อให้เนี่ยก็คงดีเนาะ เนาะ
พอผู้ชายได้ยินแบบนี้ก็จะยิ้มด้วยความเข้าใจแล้วพอวันเกิดมาถึงก็จะซื้อกางเกงสีเขียวเตรียมไว้ให้เข้าใจผิดไม่พอนะครับต้องเข้าใจผิดด้วยความมั่นใจด้วยโง่จริงๆและในขณะที่ผู้หญิงคิดเรื่องพวกนี้อยู่ผู้ชายก็จะคิดว่าถ้าหมาต้องใส่กางเกงเนี่ยมันจะต้องใส่ขาหน้าด้วยปะหรือว่าใส่แค่ขาหลัง เห็นไหมครับเกิดมาโง่เนี่ยมันก็มีข้อดีแบบนี้แหละครับแต่ผมด็อกเตอร์พลเอกเทพซ่านายแพทย์ศาสตราจารย์ลิงเนี่ยได้ศึกษาดูแล้วครับว่าการที่ทั้งสองฝ่ายสื่อสารกันผิดพลาดเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่าผู้หญิงไม่ชอบสื่อสารตรงๆหรือเพราะผู้ชายไม่ชอบซักผ้าและการที่แฟนเก่าบอกเลิกผมไปเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเพราะว่าผมไม่ได้ฟังเขามากพอด้วยเข้าใจไหมทำไมไม่มีใครเชื่อผมเลยไม่ใช่ความผิดผมนะ แต่จริงๆแล้วเป็นเพราะผู้หญิงมีภาษาที่ใช้ในการสื่อสารแตกต่างออกไปครับผมเรียกมันว่าภาษาของเหล่าตัวแม่ผมจบหลักสูตรนี้มาพอดีเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ
ไม่ต้องง้อก็ได้
แปลว่าง้อกูเดี๋ยวนี้เลย
เธอเห็นรูปใหม่เขายัง
แปลว่าทำไมยังไม่กดไลค์รูปใหม่กูอีกชักช้านะมึงเนี่ย
ดูเฉยๆ ไม่ซื้อหรอก
แปลว่ากูจะกดสั่งและจ่ายเงินให้ด้วยให้ไวเลยนะโอนเข้าบัญชีเดิมได้เลยอย่าลืมค่าน้ำมันด้วย
ขอแบบตรงๆเลยนะตัวเอง เขาอ้วนเปล่า
ที่แปลว่าบอกมาว่ากูไม่อ้วนและปกติถ้าผู้ชายบอกว่าไม่เป็นไรจะแปลว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าผู้หญิงบอกว่าไม่เป็นไรจะแปลว่า
เอาอีกละ ลืมวันครบรอบ3 เดือนที่เราหอมแก้มกันอีกแล้ว นี่ทำให้นึกถึงเรื่อง8 ปีก่อนเลย เข้าใจแหละว่าเป็นงานแต่คุยกับอีว่านกันทำไมบ่อยนักหนา แล้วนี่ตอนใช้โถส้วมทำไมไม่ล้างสะอาด แล้วไปกดไลค์รูปผู้หญิงคนอื่นอยู่นั่นน่ะอย่าคิดว่ากูไม่เห็นนะ ถ้ามึงไม่รีบไปซื้อของหวานมาขอโทษกูตอนนี้เตรียมโดนเชือดได้เลยไอ้โง่เอ้ย
ถ้าไม่รู้จะตอบยังไงแนะนำให้ตอบตรงกันข้ามกับความจริงไปครับส่วนใหญ่จะได้ผลอยู่สุดท้ายถึงผู้ชายและผู้หญิงจะแตกต่างกันแต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่เราทำได้เหมือนกันครับซึ่งก็คือ การกด Subscribe การเคารพในความแตกต่างของอีกฝ่ายและพยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน